โอเค เราก็พามาเดินดู วิวทิวทัศน์แถวนี้เป็นเยี่ยงนี้นะจ๊ะ
เราเลิกเครียดสิ
พี่อยู่ดีมันแสบหลังแสบร้อนหนูก็เครียด
อยู่กับธรรมชาติ
มาแสบหลัง
อันนี้อันนี้ธรรมชาติไหม
ใช่
เอาดอกบัวมาใส่นะ ร้อนไม่ถ้าอยู่บ้านเรานะ อุ้ยมีหนองขนาดนี้
ไม่มันสูง
น้ำเริ่มละลายแล้วนะคะ นี่
พูดถึงแต่ว่าว่าเมืองไทยจะมีบ้าน
private cab cabin นะจ๊ะ สงสัยเป็นของพวกอ๋อพวกพนักงานอยู่กันเนาะ cabin นะเจ๊อ่ะเขากำลังเดินข้ามแม่น้ำมานะจ๊ะ
บ้านแล้วมีหนองน้ำ คือก็ชอบผัวบอกจะไปอยู่ทำไมกันจริงๆอยู่ชอบแม่แม่น้ำมากเพราะมีความสุขมันมันตกปงตกปลาแต่ก็นึกไม่ได้ว่า
อ่ะ มีดราก้อนพ่นไฟด้วยนะจ๊ะ
ไปนั่งปูเสือมองหน้า
ใช่
ใจนะคิดนะว่าถ้าไปอยู่เมืองไทยอ่ะจะอยู่บ้านที่แบบว่ามีขุดหนองขุดไม่ขุดหนองอ่ะขุดขุดสระขุดสระเออ แล้วทำเหมือนห้างนะน้อยๆน้ำเล็กๆ
ก็จะเป็นน้ำ อ่ะ น้ำแข็ง ยังมีสโนว์อยู่เลย
เดี๋ยว
อะไรเหรอ
เนี่ยมองหาทางเดินไม่จำจริงเธอ
โอเคปะเราเดินออกไปทางนั้นแล้วก็เดินเป็นวงกลมไหม
โอ้โหหล่อสกูหัวหอบเลย บอกว่าขี่ม้าว่ะ
อยากขี่ม้า เจ๊เราอยากขี่ม้า The gang เป็นไงกันบ้างคะ the gang สดชื่น
ธรรมดาแล้วเนี่ย
เราไปดู
ไม่เขาเวียนหน้ามาสิ เวียนน้ำสิ
ก็จะมีเครื่องเครื่องทำหมุนเวียนเปลี่ยนน้ำ
เตรียมปลูกดอกไม้แล้วมั้งเนี่ย
ใช่ค่ะ
ถอนออกถูกต้อง
อันนี้เมื่อกี้ลินเข้าไปอยู่ในสระตรงนั้นนะจ๊ะ
อะไรดอกออกดอกแล้วเจ๊เห็นไหม เร็วนะเร็วเนี่ยเดี๋ยวเขาปลูก
อ่า ต่อไปก็จะเป็นดอกไม้ขึ้นผุบพอมพุมพอมใช่ค่ะ เออ เป็นสวนดอกไม้ตรงเนี้ย ก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่ง
ครบวงจรแล้วสระน้ำเดี่ยวอย่างเลยโดนรถไถ
นี่เมื่อกี้
วางยังยังนี่อย่าวาง
ผัวกูจะหัวเราะมากเลยผัวกู
อะไรอะ
ตั้งแต่ปีนู้นไม่รู้อยู่ไหนเลยเนี่ยเจ๊
มาบ้านมาเลี้ยงลูก
อืมใจเย็นค่ะใจเย็นนานๆได้ออกบ้านทีเนาะ <laughs> เห็นไหมมีคน say hi
นี่คน
ฮัลโหล
and moose only อ๋อไม่ให้คนคนไปนั่งใครอยากจะไปนั่งมันวะ
อ่ะ อันนี้ก็เป็นสระพักน้ำใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่า
สำหรับเป็ดอย่างเดียวนะจ๊ะกับมูส
บอกว่าใช้มูสอย่างเดียวมูสกับ
มูสกับเป็ดนะจ๊ะ
เป็ดกระปกอะนะ
อันไหนอะไรอ่ะ พรเนี้ยเหรอ
หมอนี่ก็
อ่าสำหรับมูดกับเป็ดมาว่ายน้ำเล่น
มันไม่ลงไปว่าย
มูดมาดื่มน้ำ
ว่าเดี๋ยวป่วยนะ
ใช่ใช่มันเป็ดสกปรกมั้ง
อ๋ออ๋ออ๋อ
พี่เลนใครเขาเรียนลงไป
เห็นไหม
ไม่บางคนเด็กบางคนลงไปเล่นไงพี่
สำหรับเป็ดแล้วก็มูดมาดื่มน้ำนี่น้ำ
เด็กบางคนมันไม่รู้เรื่องก็เห็นน้ำน้ำ
นี่น้ำพุร้อนนี่ไง
นู่นนะครับเตรียมปลูกดอกไม้
โอ้เขาจะก็ไฮโดรโปนิก
นั่นน่ะเดี๋ยว
ถ้ามีลุงเอา
พี่ต้องฝึกทำมันนะเดี๋ยวกูแก่กูจะได้มีงานทำ
ใช่
ทุกคนที่จะทำ
ฮัลโหล
ในบ้านแหละ
ใช่
คือทำทำทำโรงให้มันคือทำเทมเพเจอร์
<laughs> มีเด็กน้อย ให้ดอกไม้ โอเคค่ะปะหิวละ
ออโรเรียม
คือต้องเตรียมอาหารมาด้วยนะจ๊ะ พอขึ้นจากสระแล้วก็จะหิว
สูตร
เหมือนโดนดูดพลัง
ชอบจำสูตรชอบใส่ขายาวขาสั้นชอบ
อ่ะ พาเดินดูรอบ
แต่เวลาเข้าห้องน้ำที่เจ๊
อ้าวขาบอกกลางสิแหวกอ่ะ
อ๋อเหรอ
ถ้าขาเล็กก็ไม่ใส่
ๆ อันนี้ ใบไม้เริ่มละ
อันเนี้ยตอนที่นาแรงอ่ะปลามันชอบเอ้ยไม่ใช่ปลาเป็ดมันชอบมาอยู่สวยดี
แต่ชอบมัน โอ้ตรงนี้เริ่มเย็นละตรงนี้เย็น
อืม
อ่าอ่าอ่า แต่จ้ะโซนนี้ก็จะเป็นพวกบ้านพักพนักงานเนาะเจ๊เนาะ
ตรงมันสีดำมันก็เป็น
No
เป็นบ้านอะไรอ่ะ
ศิลปะอย่าง
โรงแรมนั่นแหละ
อันนี้ก็โรงแรมเหมือนกันหนึ่งเหรอ
อืมโรงแรม
เป็นหลังๆ อ่ะ
บางคนเขามีครอบครัว
พนักงานน่าจะอันนั้น เป็นตับตับ
เออ summer ก็จะมีคนมาอยู่เยอะ
กินเฮานั่นเปิดยังของที่ที่บนเขาน่ะ
อันนี้ massage therapy
ยังแกแอนกินเฮาเหรอไม่ใช่ชินาฮอสปริงเอยชินาฮอสปริงโรดอ่ะยุ้ย
เปิดแล้ว
ต้อง make appointment
เปิดแล้วเหรอ
เปิด
ไหมเนี่ย
เขาให้ซื้อ เขาให้ซื้อนั้นอยู่นะซื้ออะไรวะ
อ่ะพาเดินรอบ
บอล บอลบอลอ่าเป็นเงินเป็นตั๋วเงินเพื่อที่จะแบบว่าร่วมลงทุนตอนนี้แล้วก็ไปเก็บเกี่ยวยามที่หน้าพร้อมเก็บเกี่ยวได้ได้ถูก
อ่ะ อันนี้เขามูส
เข้าใจ
พามาดูเขามูส
เข้าใจ
นี่เขามูสนะคะ เวลาเขาไปล่ามูสมา ประมาณนั้น อ่ะจ้ะ บรรยากาศรอบๆก็จะเป็นเยี่ยงนี้ ตอนนี้ก็วันนี้อากาศก็จะแบบ ไม่ค่อยมีแดด เพราะเมื่อคืนเหมือนฝนจะตก แต่เมื่อคืนก็มีออโรราอยู่นะ
ไอ้ที่มันใส่งามเลยมันอย่างกับเจ้าสาวเลย
ชุดอะไร
ดีเลยชุดเจ้
เฮ้ย สวยอ่ะ
จะใส่ชิโน่รับปริญญา
ซื้อมาให้เหรอ สั่งมาจากเมืองไทยเหรอ
ใช่ใช่
เออเออสวยสวย
บาย yeah
Yes, we'll see you.
Yes see you มาเป็นเพื่อนกัน
<laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้ได้เวลากลับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกัน ตอนนี้กำลังจะหาข้าวกินก่อนนะจ๊ะ หิวจะหิว
ดูทรงผมเขาซะก่อนข้างบนแดงข้างล่าง
ส่ง